ต้นก่อนทานมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
ปวดขาค่ะ
ปวดขานานไหมนานหรือยังเป็นอาการต่อเนื่องหรือว่าแค่
ประมาณหกเดือนค่ะ
ปวดมาหกเดือนได้ไปหาหมอบ้างไหมคะ
ไปหาทุกอาทิตย์เลยค่ะ
ไปหาหมอทุกอาทิตย์หมอวินิจฉัยว่าเป็นอะไรคะ
กระดูกทับเส้นปลายประสาท
กระดูกทับเส้นปลายประสาทนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสได้เข้าสู่กระบวนการล้างเส้นเลือดสร้างเซลล์นะคะ ดูแลลำไส้กับผลิตภัณฑ์ของแอมวิชเป็นยังไงบ้างคะหลังจากการทานไป ช่วยเล่าให้ทุกคนได้ฟังหน่อยค่ะ
เริ่มต้นก็ยังไม่เชื่อนะคะ
ค่ะ
อ่า ตุ๊กตาก็เลยบอกว่าเธอลองลองกินสิเพราะเราก็ปวดขา
อืม
อ่าก็เลยบอกงั้นก็เอามาให้เอามาให้ก่อนละกัน
ค่ะ
อ่า พอเริ่มกินก็ก็เริ่มรู้สึกดีขึ้น แล้วพอก็ตั้งแต่กินสดแดงแล้วก็ชุดแอลมิดยังไม่เคยได้ไปหาหมออีกเลย
นานหรือยังคะ กินมา
พี่เริ่มกินวันที่สี่สี่เดือนกุมภา
เดือน สี่เดือนกุมภาซึ่งปกติการไปหาหมอเนี่ย ระยะเวลาเดือนละครั้งหรือว่ายังไงคะ
ทุกวันอาทิตย์นะคะหมอจะนัดไปไปฉีดแล้วก็ฝังเข็ม
ทุกอาทิตย์เลย
ใช่ค่ะ
แสดงว่าตั้งแต่สี่กุมภาจนถึงปัจจุบันนี้ไม่ได้มีการไปฉีดยาหรือว่าฝังเข็ม
ไม่ไม่ได้ไปเลย
อาการปวดก็ดีขึ้น
หายเลย
หายเลย ขอเสียงปรบมือให้กับผลิตภัณฑ์ของแอมวิทด้วยค่ะ แล้วก็ได้ทราบข่าวมาว่า พอตัวพี่สาวสีกินเอง อาการปวดเฮ้ยมันชัดเจนเรามั่นใจมีโอกาสแนะนำพี่สาว
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะอ่ะนี่ พี่สาวค่ะมีปัญหายังไงเป็นเบาหวานอ่ะช่วยเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังนิดนึงค่ะ
เป็นเบาหวาน แล้วก็แล้วก็เป็นแผลที่ที่ตาตุ่มเนี่ยค่ะ
อืม
อ่า แล้วก็พี่สาวบอกว่ากังวลว่าหน้าถ้าแผลไม่หาย กลัวจะต้องตัดขา
อืม
ก็เลยไปเล่าให้พี่สาวฟังว่า
ค่ะ
ลองกินอันนี้ไหม
อืม
สเต็มเซลล์ที่มันสร้างเซลล์ ถ้าเลือดดีออกผิวที่ลงเลือดเลือดจะลงไปรักษาแผล
อืม
อ่า พี่สาวก็เลยบอกงั้นเอาลองมาชิม
อ่ะพี่สาวทานไปกี่วันคะ
ค่ะ ประมาณห้าวันค่ะ
ปกติแผลตรงเนี้ยค่ะ ที่พี่สาวเป็นเนี่ยก็คือรักษามาอยู่นานหรือยังคะ
ประมาณเดือนที่ห้า
คือเป็นแผลมาห้าเดือนแล้วแต่แผลก็ยังไม่แห้งไม่ดีขึ้น
ห้าเดือน ไม่ดีขึ้นเลย ใช่ค่ะ
จนกังวลว่าเอ๊ะ ถ้าแผลไม่แห้งจะถูกตัดขาไหม แต่พอได้ทานสินค้าทานตัวไหนไปบ้างคะ
ใช่
สเต็มเซลล์กับน้ำมันสน
ตัวนี้ค่ะ อันนี้ให้ทานวันละสี่ซอง
วันละสี่ซองค่ะเป็นระยะเวลาห้าวัน
ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ประมาณ
ได้ข่าวว่าเมื่อวานเพิ่งไปโรงพยาบาลมา
หมอบอกว่าแผลป้าใกล้จะหายแล้วนะคะ
โหห้าวันจากห้าเดือนที่แผลเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วลามเรื่อยๆ แล้วแฉะอยู่ตลอด ใช้สเต็มเซลล์วันละสี่ซองเพียงแค่ห้าวัน ล่าสุดนะคะ ก็คือมันสร้างเนื้อขึ้นมาไปไหนแล้วนะคะพี่สาว
ใช่ค่ะ อยู่ตรงนู้นค่ะ
อ่า อยู่นี่อ่ะรบกวนยืนขึ้นนิดนึงค่ะรบกวนยืนขึ้นนิดนึงค่ะ อ่าปรบมือให้พี่สาวของพี่สาสีด้วยนะคะ ก็คืออ่ะเดี๋ยวเชิญเชิญมาด้านหน้าได้เลยค่ะ เดี๋ยวเชิญเลยค่ะ เดี๋ยวให้เล่าจากปากเองเลยนะคะว่าว่าทานแล้วเป็นยังไงบ้าง เมื่อเช้าวิมีโอกาสได้ดูรูปถ่ายนะคะ แผล อืมอ่าค่ะ ก็คือที่ไปหาคุณหมอมาเมื่อวานแผลเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่ได้ไปโรงพยาบาล ไปแค่อนามัยที่ล้างแผลทุกวัน
อ่าเป็นยังไงบ้าง
อืมก็บอกป้าแผลป้าดีขึ้นแล้วนะ อืม
จากจากที่ห้าเดือน มันก็ยังแบบเป็นตามภาพ แต่ว่าล่าสุดก็คือพี่สาสีมีโอกาสเอา.